สวัสดีครับแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยครับกับเกมที่อาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านนะเจอกับแอตเลติกบิลเบานะครับ ก็อาร์เซนอลนะครับก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับ3-0นะฮะแหมก็เกมนี้ก็เชื่อเลยว่า หลายๆคนน่าจะ ยิ้มกันได้นะ เพราะว่าอะไรที่เราอยากจะได้เห็นนะ ในเกมนี้ก็ได้เห็นนะแล้วก็ มี happy ครับมีความสุขกับเกมนี้นะก็ มาดู line up 11ตัวจริงก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับอาร์เซนอลนะก็ ส่ง 11 ตัวจริงที่เป็นตัวจริงนะสำหรับ เกมนี้นะที่เราอยากจะได้เห็นจริงๆนะผู้รักษาประตูครับ ดาวิดลายาครับแล้วก็ แบ็คขวาครับทิมเบอร์นะแบ็คซ้ายเป็นคาราฟิออลี่นะครับแล้วก็เซนเตอร์2ตัวนะครับเป็นวิลเลียมซาลิบาแล้วก็กาเบรียลมากันเยสนะ กองกลาง3คนครับซูบิเมนดี้ไลโอเดกาดนะชุดนี้เป็นชุดที่ อยากเห็นจริงๆนะแล้วก็น่าจะเป็นชุดที่ ยืนระยะยาวๆนะฮะสำหรับชุดนี้ หน้า3คนครับซาก้ามาเตเนลลี่แล้วก็วิกตอร์โยเคเลสนะฮะ ก็จาก line up นะฮะก็โอ้โหบอกว่าเกมนี้อาร์เซนอลจัดเต็มนะ แล้วก็เป็น line up ที่ หลายๆคนคาดหวังให้เป็นแบบนี้นะ รวมถึงตัวผมเองด้วยก็ ต้องการให้ line up เนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยจัดเต็มนะก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยเอานักเตะที่แบบ ควรจะเป็นตัวจริงเนี่ยได้ลงนะแล้วเกมนี้อาร์เตต้าจัดให้ครับ เอาตัวจริงลงนะซึ่งครึ่งแรกนะฮะก็อาร์เซนอลเนี่ย เริ่มเกมด้วยดีนะแล้วก็ ครึ่งแรกของอาร์เซนอลเนี่ย เรา ครึ่งแรกของเราวันนี้ เราค่อนข้างที่จะทำเกมได้ไวนะฮะ ไม่ค่อยมากจังหวะสังเกตดูว่าหลายๆจังหวะไม่ว่าจะเริ่มบอลจากหลังบิวอัพจากหลังมาเนี่ย ไปกลางไปหน้าเนี่ยเราแทบจะแบบเข้าทำเร็วแล้วก็ ไม่ใช้จังหวะเปลืองนะแล้วก็ แต่ละครั้งที่อาร์เซนอลเนี่ยพยายาม control เกมเนี่ยปุ๊บสังเกตดูว่า 2-3 จังหวะ ไปแล้วครับโยนไปแล้วครับ direct ไปแล้วซาก้าวิ่ง direct ไปแล้วมาร์ติเนลลี่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ มาต่างจากเกมก่อนๆที่เราได้ดูก่อนหน้านี้ถูกไหมปกติเราจะเป็น ฝ่ายขึง ขึ้นไปขึงเกมรุก ใส่ผู้ต่อสู้นะแล้วก็จ่ายบอลกันไป กลับมาขึงอยู่หน้าเขตโทษนะไม่เข้าไปทำ ไม่เข้าไปเจาะทางไหนสักทีนะแต่วันนี้นะเราจะได้เห็นเลยว่าอาร์เซนอลของเรา ใช้จังหวะไม่เปลืองนะใช้จังหวะแค่ 2-3 จังหวะในการบิวอัพขึ้นมาแล้วก็ โจมตีนะจากริมเส้นทั้งสองฝั่งนะวันนี้ทั้งฝั่งขวาของซาก้าเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างอันตรายนะแล้วก็มีจังหวะไปถึงริมเส้นเนี่ยโอ้โหหลายจังหวะเลยต้องบอกว่ากองหลังของบิลเบาวันนี้เอาซาก้าไม่อยู่เลยนะ แล้วก็มีโอกาสได้ cut back เข้าไปอาจจะมีติดบ้างผ่านบ้างแต่ว่าฝั่งซ้ายนี่ฝั่งขวานี่คือแบบ ได้น้ำได้เนื้อมากนะส่วนฝั่งซ้ายของมาร์ติเนลลี่เนี่ยวันนี้ทำไม่ได้แย่นะสำหรับผมนี่คือ วันนี้มาร์ตี้ค่อนข้างทำได้โอเคนะถึงจังหวะสุดท้ายเนี่ย อาจจะแบบตัดสินใจไม่ค่อยดีนะแต่ตัวมาร์ตี้วันนี้เองก็เล่นตามจังหวะของเกมได้ดีนะแล้วก็ โอเคละมีจังหวะวูบว่าทางฝั่งซ้ายวันนี้ไม่รู้สึกว่าฝั่งซ้ายมันไม่ไร้ประโยชน์ไปเลยนะ ฝั่งซ้ายค่อนข้างทำได้ดีโดยมีริคาโดคาราฟิลี่ มาคอยช่วยมาร์ตี้อีกคนหนึ่งนะก็ทำให้มาร์ตี้เนี่ย มีจังหวะได้ตัดเข้ากลางนะคาราฟิโอลี่เนี่ยไปเล่นริมเส้นอะไรอย่างเงี้ย หรือคาราฟิโอลี่เนี่ยยืนเป็น invert นะแล้วก็มาร์ตี้ก็ ยืนทางออกริมเส้นนะก็จะมีหลายจังหวะที่สองคนนี้ ได้เล่นด้วยกันนะแล้วก็ ถือว่าทำได้ดีแล้วผมมาร์ตี้ก็วันนี้ก็มี assist ด้วยนะก็ถือว่าโอเค เกมจากตรงกลางเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยวันนี้ เกมจากตรงกลาง วันนี้ทำได้ดีนะแล้วโหยิ่ง3คนนะ ไลท์โอเดกาดซูบิเมนดี้วันนี้ ลงตัวมากสำหรับผมอ่ะโคตรลงตัวเลยและเด่นสุดคือซูบิเมนดี้วันนี้ เป็นคนที่แบบบอลสั้นบอลยาว ทำได้ดี ไปตัดบอลยังทำได้ดีเลย คือวันนี้ซูบิเมนดี้โคตรสุด นะ สุดจริงๆ ขนาดเราแบบเราแกะ press จากหลังอ่ะ เราโดน pressing ขึ้นมาแก้ press จากหลังอ่ะพอบอลมาถึงซูบิเมนดี้อ่ะบอลออกจากเท้าเข้าไปอ่ะเฮ้ยคือเพื่อนเล่นง่ายเลย สังเกตดูว่า พอบอลถึงซูบิเมนดี้เนี่ย แก้ press กันอยู่เนี่ยอยู่ๆปุ๊บอ่ะบอลเบิ้ลบอลไปเลยโอเคเราได้บุกต่อเลยริมเส้นเราได้บุกต่อเลยหรือ แก้ press แบบจังหวะสั้นๆคือจ่ายให้เพื่อนปุ๊บแล้วแบบเพื่อนเล่นได้เปรียบแล้วแบบเป็นตำแหน่งที่แบบเพื่อนไม่ได้โดนกดดันจากฝั่งตรงข้ามอ่ะ ต้องบอกว่าดิซูบิเมนดี้เด่นมากนะทำให้เกมตรงกลาง มันดูแบบไหลลื่นแล้วเราไม่เจอการ pressing แล้วเรารู้สึกว่าวันนี้เราตัน นะบอลเราออกข้างบอลเราไปกลางนะ ได้ตลอดนะ ถือว่าวันนี้ ครึ่งแรกอะทำได้ดีมากนะ เพราะว่าวันนี้อย่างที่บอกไปว่าเราไม่ได้เล่นมากจังหวะเราเล่นน้อยจังหวะแล้วเราเข้าทำได้น้ำได้เนื้อมากนะ แล้วที่สำคัญเลยคือวันนี้พอมีโยเคเลสเนี่ยวันนี้ได้บอลค่อนข้าง เยอะอยู่นะถือว่าประมาณนึงแล้วกันนะได้บอลประมาณนึง แล้วเราจะเห็นได้เลยว่าการที่เราฝากบอลไปที่โยเคเลสเนี่ย มันเขาสามารถทำอะไรได้นะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นจังหวะที่จะทำประตูได้นะแต่เราก็เห็นว่าเขา สามารถที่จะวิ่งตะลุยขึ้นไป จ่ายบอลให้เพื่อนหรือแม้กระทั่งเล่นกับเพื่อนอยู่ตรงกลางลงมาเก็บบอล นะแล้วก็ยืนพิงกองหลัง คือค่อนข้างประโยชน์เยอะและเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องการนะเด็กที่ โยเคเลสเนี่ยเล่นกับกองกลางตัวหลักของเราเราจะได้เห็นอย่างเงี้ยการเล่นบอลที่แบบบอลไปถึงโยเคเลสแล้ว แล้วมีประโยชน์อ่ะคือไม่ต้องรอวิ่งสอดไปยิงอย่างเดียว คือบอลอยู่ที่เขาเนี่ยมันยัง สามารถแตะเพื่อนสั้นๆเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันโอเคอ่ะมันสามารถทำได้นะกองหน้าไม่จำเป็นต้องไปยิงประตูอย่างเดียวนะ ก็สามารถมีส่วนร่วมกับเกมได้นะคือขอให้บอลไปถึงเขาเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าเขาสามารถที่จะเก็บบอลไว้กับตัวเองก็ได้ชิงให้เพื่อนได้นะหรือจะ กระชากเพื่อกินพื้นที่แล้วเราก็ไปส่งให้เพื่อนอย่างเงี้ยคือ วันนี้ อย่างที่บอกไปว่าอะไรที่เราอยากเห็นวันนี้มันได้เห็นเราได้เห็นวิธีการของอาร์เซนอลที่ พอเป็น11ตัวจริงอ่ะ มันจะเล่นประมาณไหนใช่ไหมมันได้เล่นแบบไหนเนี่ยมันคือสิ่งที่เราอยากเห็นเราจะได้ เข้าใจว่าอ๋อโอเคแหละ หลังจากเปิดฤดูกาลไปเนี่ย อ๋อโอเคอาร์เซนอลจะเล่นประมาณนี้บอลประมาณอย่างนี้ นะ การเชื่อมเกมระหว่างกลางไปหน้าเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำได้ไหลลื่นไหมมันทำได้แบบติดขัดไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะมี จังหวะติดขัดเล็กๆน้อยๆนะซึ่งมันสามารถแก้ได้นะแต่ก็ส่วนใหญ่มัน แสดงให้เห็นถึงวิธีการว่าโอเควิธีการเข้าทำของเราอะ ในวันเนี้ย เราสามารถที่จะเล่นเกมเร็วได้โดยที่ไม่ต้องมากจังหวะไม่ได้ไปขึงใส่คู่แข่งแล้วไปให้บอลมันไปออยู่หน้ากรอบเขตโทษเขาแล้วก็ไม่ได้เจาะเข้าไปข้างในนะแล้วก็ เหมือนแบบเล่นแล้วก็เล่นมากจังหวะทำให้บอลมันช้านะฝั่งตรงข้ามลงไปตั้งรับทันเงี้ยวันนี้เราเห็นแล้วก็สังเกตได้เลยว่า เราเล่นไวจนคู่แข่งอ่ะ ยังไม่แทบจะแบบ ยังไม่ได้ตั้งระเบียบเกมรับได้เป็นระเบียบสักเท่าไหร่แล้วเราบุก เราฝากจังหวะอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างเร็วจากกลางไปริมเส้นเนี่ยสังเกตได้ว่า โอ้โหบอลไดเรกวันนี้แสดงให้เห็น ถึงประสิทธิภาพที่ดีเลยนะฮะแล้วก็การแก้ press ที่เนียนตานะ ซึ่งปัจจัยหลักของเราคือซูบิเมนดี้นี่แหละที่ มาเล่นตรงกลางให้เราวันนี้มาทำให้บอลของเราในวันนี้ ตรงกลางเราอ่ะมัน ไม่ถูกกดดันนะมันดูผ่อนคลายไปเลยนะ ครึ่งหลังเนี่ย เอามาพูดถึงจังหวะ ของการได้ประตูก่อน ซึ่งการได้ประตูของ ยูเคเรสเนี่ยต้องบอกว่าเป็นลูกก็ยังเป็นลูกเปิดเป็น assist ของซูบิเมนดี้นะเปิดเข้าไปแล้วแบบโยเคเรสวิ่งโฉบเข้ามาแบบโหม่งสวยงามมากนะเนี่ยซึ่งแบบเนี่ยพอเราได้ประตู จากโยเคเรสเนี่ย คือแน่นอนแล้วนักเตะค่อนข้างผ่อนคลายลงนะแล้วก็เหมือนปลดล็อกไปเลยนะแล้วทีเนี้ย สังเกตดูว่าพอเป็นครึ่งหลังอ่ะ โยเคเรสได้บอลกว่ามากกว่าเดิมจากครึ่งแรกอะเยอะมากนะแล้วยิ่งอย่างที่บอกว่ามันทำให้เราได้เห็นเลยว่าเอ้ยโยเคเรสเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะพอบอลไปถึงเขาพอครึ่งหลังได้บอลเยอะ แล้วก็ได้เห็นจังหวะที่มีส่วนร่วมกับเกมอ่ะค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ส่วนลูกที่2ของอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ประตูจากบอล direct เห็นเหมือนกันนะ direct ไปแล้วก็เป็นมาร์ติเนลลี่เนี่ยวิ่งควบไปกับบูโยซาก้าเนี่ยสองคนแล้วก็เป็นมาร์ตี้เนี่ยที่วิ่งสอดขึ้นไปแล้วได้บอลก่อนนะแล้วก็แตะให้ซาก้านะก็ซาก้าก็ยิงเข้าไปแบบโล่งๆนะก็ เป็นภาพรวมที่ดีนะ แล้วก็เราอาจจะมีจังหวะที่เรา เล่นพลาดกันเองอยู่2จังหวะนะ ซึ่งนำมาเกือบจังหวะที่แบบเราเกือบจะเสียประตูได้นะถ้าเป็นเกมที่แบบเน้นกว่านี้หรือ ทีมที่เล่นอันตรายกว่านี้ การที่เราเสีย2จังหวะลูกนั้นน่ะเราอาจจะเสียประตูได้เลยแต่เราโชคดีที่เราไม่เสียนะก็ทำให้เรายังอยู่ในเกมต่อนะแล้วก็ จบครึ่งแรกไปนะส่วนครึ่งหลังเนี่ย ก็แทบจะไม่ได้แตกต่างจากครึ่งแรกในช่วงแรกๆนะอาร์เซนอลยังเล่นเกมเหมือนเดิมนะการทำเกมอะไรยังเข้าทำเหมือนเดิมนะแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเอาตัวของ ทิมเบอร์เนี่ยโยกไปเล่นฝั่งซ้ายนะแล้วก็เอาเป็นคาราฟิโอลี่เนี่ย ไปนั่งพักก่อนนะแล้วก็ส่งเป็นไว้ลงไปนะส่วนริมเส้นก็เอามาร์ตี้ออกไปนะก็เป็น ตัวของมาดูเอเก้นะลงไปแทนซึ่ง มาดูเอเก้วันนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะมีจังหวะเล่นกับเพื่อนด้วยนะแล้วก็ จังหวะกระชากเปิดอะไรเงี้ยเกือบจะได้แอสซิสต์เหมือนกันนะเพราะโยเคเรสลูกนั้นหม่งไปแล้วโดนปัดเอาไปโดนเสานะก็ ค่อนข้างปวดได้นะริมเส้นของนูน ของมาดูเอเก้วันนี้ก็ถือว่าสอบผ่านนะในเกมนี้ มีจังหวะวูบวาบถ้าเทียบกันกับมาร์ติเนลลี่ก็ดูจะดูดีกว่า เล็กน้อยนะฮะเล็กน้อยแต่วันนี้ต้องบอกว่ามาร์ตี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ แต่มาดูเอเก้ก็ถือว่าลงไปก็ มีจังหวะหลายๆจังหวะที่จังหวะสุดท้าย ที่ดีกว่ามาร์ติเนลลี่นะในการที่ตัดสินใจในการที่จะเลือกเปิดหรือจะเลือกที่จะส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ยดูมีประโยชน์กว่าวูบวาบแล้วดูมีประโยชน์กว่าส่วนมาร์ติเนลลี่วันนี้ วูบวาบแต่จังหวะสุดท้ายยังมีติดติดขัดขัดหรือตัดสินใจไม่ดีอยู่บ้างนะนอกจากถ้าตัดลูกแอสซิสต์ออกไปนะ ในส่วนที่เขาทำเกมจากฝั่งซ้ายด้วยตัวเขาเองอ่ะวันนี้เขายังตัดสินใจจังหวะสุดท้ายยังไม่ค่อยดีนะแต่เล่นตามจังหวะเกมได้โอเค รู้สึกว่าวันนี้ไม่ได้เสียหายนะสำหรับ มาร์ติเนลลี่ แล้วก็อย่างที่บอกไปพอเกมมันเอาโยเคเรสออกไปเนี่ยแล้วส่งไคฮาแวร์ตลงไปเนี่ยช่วงนาทีนะช่วงนั้นน่ะอาร์เซนอลน่ะไม่ได้ที่จะแบบเร่งเกมมากเหมือนตอนแรกแล้วนะเล่นไปตามจังหวะเกมไม่เร่งนะไม่ว่าจะเป็นการทำเกมขึ้นไปนะก็เล่นไปตามจังหวะแบบรีบแบบถ้ามันเจาะไม่ได้ก็ไม่รีบร้อนนะก็เล่นไปเรื่อยๆแต่จังหวะที่ได้ประตูที่3ของไคฮาแวร์ตเนี่ยก็เป็นจังหวะที่เราเล่นเกมรับอยู่นะแล้วก็เป็นบูกาโยซาก้าเนี่ย นะเตะไปจังหวะเดียวเลยนะไคฮาแวร์ตควบขึ้นไปนะแล้วก็ เอาความเร็วชนะกองหลังของบิลเบาได้แล้วก็สามารถจบสกอร์ไปได้ก็เป็นประตูที่3นะซึ่งแน่นอนว่าเป็นประตูที่แทบจะปิดกล่องไปเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็อาร์เซนอลก็ เล่นไปตามเกมแล้วครับไม่รีบไม่ร้อนแล้วคือทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไร แต่เราก็ได้เห็นวิธีการเข้าทำของอาร์เซนอลว่าเนี่ยพอเราเล่นน้อยจังหวะ มันเป็นเกมที่รู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่เราอยากได้เห็นเนี่ยเพราะว่าการมีซูบิเมนดี้เนี่ย มาทำให้เราอยากเห็นจังหวะอย่างเงี้ยจังหวะที่แบบจากรับเป็นรุกเร็ว ยิ่งจังหวะนั้นที่ซูบิเมนดี้จ่ายให้ซาก้าโอ้โหลูกนั้นเสียดายมากนะ น่าจะเป็นประตูนะคือหลายจังหวะเลยที่เราได้เห็นจังหวะอย่างเงี้ยอยู่ในแดนตัวเองเนี่ยต่อบอลกันสั้นๆอยู่ๆปุ๊บ direct อะไรเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่เรา อยากเห็นนะการเล่นน้อยจังหวะของอาร์เซนอลซึ่งวันนี้เราได้เห็นนะแล้วก็ มีประสิทธิภาพด้วยนะ แล้วก็นั่นแหละครับก็ จบกันไปครับสำหรับเกมนี้ครับเกมนี้ก็อาร์เซนอลก็เอาชนะไปได้3-0โดยรวมแล้วนักเตะหลายๆคนวันนี้ค่อนข้างทำผลงานได้ ดีนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า ถ้า คาราฟิโอลี่เนี่ย เล่นได้อย่างวันนี้นะฮะสำหรับผมมองว่า ถ้าเขาไม่เจ็บหรือไม่อะไรเนี่ย ผมว่าด้วยฟอร์มแบบเนี้ย คาราฟิโอลี่มีโอกาสได้เป็นตัวจริงในเกมแรกนะ สำหรับผมวันนี้เขาเล่นดูไม่โฉงฉาง เล่นดีช่วย support มาร์ติเนลลี่ได้ดีนะไม่มีจังหวะที่แบบฟาวแบบไม่น่าฟาวนะแล้วก็ ถือว่าทำได้ดีเลยส่วนไอ้เจ้าหนูไม้วันนี้ก็มีจังหวะเข้าบอลแบบไปเตะเขานะมีจังหวะโฉงฉางนะเด็กนะฮะมีจังหวะโฉงฉางอยู่บ้าง นะฉะนั้นผมมองว่าถ้าด้วยฟอร์มแบบนี้คาราฟิโอลี่ ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บ ถ้าเล่นได้อย่างวันนี้นะผมว่ามีโอกาสที่จะออกสตาร์ตตัวจริงนะสำหรับตัวคาราฟิโอลี่ อย่างทิมเบอร์เนี่ยผมมองว่าเขายังไม่อาจจะไม่ฟิตอะสภาพร่างกายเขายังผมว่าทำผมว่า ทิมเบอร์อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเป็นออกสตาร์ตตัวจริงเท่าไหร่ผมว่าร่างกายเขายังไม่เต็มร้อยนะ ผมว่าถ้าขวาเนี่ยผมว่าเบนไวท์มีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทก่อนนะส่วนที่เหลือเนี่ย ในตำแหน่งอื่นๆเนี่ย ก็น่าจะลงตัวหมดแล้วนะแล้วก็น่าจะได้เห็นตัวผู้เล่นชุดจริงนะฮะมีความฟิตถึงนะ ลงไปเล่นเจอกับแมนยูนะก็ สนุกแน่ครับถ้าด้วยฟอร์มอย่างนี้ครับเรียกความมั่นใจเนี่ยที่ผมบอกก็คือเนี่ย พอเราได้ส่ง11ตัวจริงลงไปเนี่ยเราได้เห็นอะไรเยอะขึ้นใช่ไหมเราได้เห็นถึงแบบโอเคแล้วเราได้เห็นถึงแนวทางที่ว่าโอเค การเล่นของเราในฤดูกาลเนี้ย อาร์เซนอลจะเล่นประมาณไหนนะแต่ละคนเชื่อมเกมกันได้ไหมลิงก์กันติดไหม นะเพราะตรงกลางวันนี้ของเราโอเดกากับซูบิเมนดี้วันนี้ค่อนข้างเด่นในการที่เล่นร่วมกันนะส่วนเดเคไลท์เนี่ยเป็นนักเตะที่โคตรมีพลังงาน นะเราแบบ ดูจังหวะท้ายเกมที่เห็นไลท์ควบเห็นไหมคือแบบ จะหมดแบบโอ้โหแบบเล่นไปตั้งกี่นาทีแล้วอะเดเคไลท์แม่งควบแซง ตัวที่ลงไปใหม่อ่ะคือแบบเนี่ยคือ เดแคลนไรซ์แบบเป็นนักเตะที่แบบมีพลังงานแล้วเรารู้สึกเราไว้ใจได้ นะแล้วก็ เราต้องการนักเตะอย่างเงี้ยในการที่แบบวิ่งไล่ สกัดบอลวิ่งไล่ตัดเกมวิ่งไล่ที่จะอ่านจังหวะนะเพราะเป็นจุดเด่นของไลซ์อยู่แล้วที่เขาจะ มองจังหวะที่จะไปตัดเกมจากคู่ต่อสู้นะหรือดักบอลจากคู่ต่อสู้เนี่ย คือพอมีไลซ์อยู่อะซูบิเมดี้ค่อนข้างอิสระ นะ คือแทบจะไม่มี จังหวะที่ซูบิเมดี้แบบรู้สึกว่าเข้าไปแล้วโดนบีบเร็วแล้วแบบจ่ายบอลไม่ได้อะไรเงี้ยซูบิเมดี้มีจังหวะได้คลายบอลให้เพื่อนอะ แทบทั้งเกมเลยวันเนี้ยพอมีแบบมีเดคไลน์มาช่วยเล่นเกมรับอะไรเงี้ย นะ ก็ถือว่าแบบ ประทับใจนะสำหรับเกมวันนี้เราก็ได้เห็นอะไรมากขึ้นนะ ก็จบกับเกมนี้ก็ จบกันนะจบไปเรียบร้อยแล้วเราก็ชนะ ไปได้ครับ3-0แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นฟอร์มที่เรียกกำลังใจนะเสริมกำลังใจก่อนจะเปิดซีซั่นที่จะเจอแมนยูนะก็ไปรอลุ้นกันครับว่า ในเกมวันอาทิตย์หน้านะที่จะเปิดฤดูกาลจริงอ่ะเราจะ เล่นยังไงแล้วจะเล่นได้ดีไหมนะฉะนั้น เกมแรกเนี่ย3แต้มแรกสำคัญมากนะเราไม่ควร เป็นไปได้ไม่ควรจะพลาดถึงแม้เราจะไป เยือนเขาก็ตามนะ แต่ด้วยขุมกำลังของเราอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องขุมกำลังอ่ะเรา ค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้วนะแต่อยู่ที่ว่า เราจะไป อยู่ตรงจุดตรงนั้นน่ะแล้วเราจะ เอา3แต้มนั้นกลับมาได้
ครับ
หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ มีเท่านี้นะฮะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ